หลุมดำ วัตถุลึกลับที่ท้าทายความเข้าใจของเราต่อจักรวาล หลุมดำคืออะไร วันนี้เราจะมาร่วมกันเปิดเผยความลับของมัน หลุมดำ ชื่อนี้ฟังดูเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่แท้จริงแล้วมันคือวัตถุพิเศษชนิดหนึ่งในจักรวาล ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ หลุมดำมีมวลมหาศาลแต่มีขนาดเล็กมาก ความหนาแน่นและแรงโน้มถ่วงของมันสูงถึงระดับที่น่าตกใจ แรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของหลุมดำสามารถบิดงออวกาศและเวลาโดยรอบได้ จนเกิดเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ เมื่อสิ่งใดก็ตามข้ามผ่านขอบเขตนี้ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างก็จะถูกหลุมดำดูดกลืนไปตลอดกาล เนื่องจากหลุมดำไม่สะท้อนแสง เราจึงไม่สามารถสังเกตเห็นมันได้โดยตรง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะตรวจจับการมีอยู่ของมันไม่ได้นักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำผ่านวิธีการต่าง และได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคุณสมบัติของมันในระดับเบื้องต้น หลุมดำในฐานะหนึ่งในวัตถุที่ลึกลับที่สุดในจักรวาล ยังคงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับเราเสมอ